สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าเนาะพาพี่พาน้องมาส้ม อันน้าน้อยเพิ่นอันเอาน้ำเอาน้ำเขาสวนหมักแตงหมักหมูเพิ่นน้าสอนก็มาเบิ่งหมักแตงหน่อย หมักแตงเพิ่นก็หมากแล้วพี่น้องจ้อหมากแล้วจ้ะ มื้อนี้เพิ่นก็มาสูบน้ำใส่ข้าวโพดเพิ่นข้าวโพดเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เพิ่น ข้าวโพดหมักแตงหมักแตงหมูเพิ่น มีเบิดมีทั้งแตงไทยมีทั้งหมักอื้อหรือฟักทองบ้านเฮาเลยพี่น้อง มาจ้ะมาน้าสอนสิพาเบิ่งอันหมักแตงมันหมากละบาดนี่ นี่เด้อจ้าหมักแตงหมากแล้ว นี่ได้เก็บกินได้อีกมือสองมือก็ใหญ่เลยแต่ว่าตัวนี้กับ ใหญ่คือกันแหละนี่แต่ว่าน้าสอนคืออยากแท้เก็บก่อนเด้อ <laughs> พอดีกัดกินเหลนพี่น้อง นี่ เริ่มอันนี้ละจ้ะเริ่มมีหมากมีอันนี้ออกแล้ว อันหน่อยแล้วก็สูบน้ำใส่ปุ้ยเบิ่ง ผ้าเลาะส้มสวนเรามา อัปเดตแต่ละอาทิตย์จะต่างเก่าแห้งปลาหมักหมู่หมักแตงเพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็สูบน้ำจากไหหน้าเนาะ ไหหน้าปังของเรา
แล้วปอกกล้วยกับปากพี่น้องเลย
มาใส่อันแปลงข้าวโพดเพิ่น เป็นตาได้กินของเพิ่นอยู่พี่น้อง
เขาบริกินปาดข้อเลย
<laughs>
นักวิชาการปัน
เพิ่นเราเฮ็ดเพิ่น เปิดน้ำใส่หมักแตง
นักวิชาการนี่
เฮ้ยเหงื่อไหลไข่ย่อยพะไยหน่อยเฮา
โอ้ยนี่แหละคนถูกเศร้าหายเศร้าหน้าเฮาแต่อะไรใช่ย่อย
อีสานบ้านเฮาเห็นบ่น้ำ
อาบน้ำตังเนี่ยคือเป็นวานแล้ว
นี่จ้ะ เพิ่นเปิดน้ำใส่ข้าวโพดเพิ่น เห็นบ่มันก็สิอยู่ได้หลายมื้อ เขาเปิดใส่เต็มเต็มร่องนี่เขาก็สิได้เป็นสี่ห้ามื้อพุ่นแม่นบ่
เหงื่อตังน้ำ ไปอาทิตย์หนึ่งอยู่ดอกกัน
บ่ รอบนี้ได้อาทิตย์หนึ่งว่าซั่นข้าวโพดมันก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
ไปปล่อยน้ำใช่เลย ปล่อยน้ำใช่หน้าน้องเนี่ย
โอ้โหเราอารมณ์ดีแฮง นี่จ้ะ เราสลาดขนาด
เหยียบยอดโม่ก็เลยคอยไหมจะได้
<laughs> น้อยๆแล้ววะธนสอนเหยียบหยอดมังหมู่เพิ่นสิไหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไหมจะได้
เพิ่น
ว่า เหยียบอีกแล้วมือหนาใคร
มื้อหน้าก็สิมาเหยียบอีกคือเก่านั่นล่ะ
หากว่าเหยียบอีก
งามแฮงพี่น้องเอ้ย นี่จะเห็นแล้วนี่นี่ เห็นบ่ค่ะแตงโมกำลังจอหมาก ภาษาบ้านเฮาเพิ่นบ่ให้จับบ่มันสิเน่าเพิ่นว่ามันสิบ่ใหญ่เพิ่นน่ะซ้อนก็บ่กล้าจับเนาะจ้ะเนาะ กำลังจอหมากกำลังดอก หลายอยู่พี่น้อง เพิ่นน่ะ
บ่เหลี่ยมบ่
อืมนี่นี่ จอหมากจอผลแล้ว อีกเก้ามื้อสิบมื้อเฮาก็จังสิมาเบิ่งอีกเนาะว่ามันสิซ้ำใด ค่ะบัดนี้นะซ้อนกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะอีกเก้ามื้อสิบมื้อนะซ้อนสิพามาเบิ่งว่าแตงโมสิได้ลูกเท่าใดแล้วใหญ่เท่าใดแล้วหมักแตงเฮาคือกัน ว่ามันสิใหญ่ พ่อเก็บได้บ่หมักแตงกลัวเฮานะเนาะ ค่ะมื้อนี้นะซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ